มันงามแม่นบ่ ถ้ามันงามก็ไปหาครับ ผู้ใดมีเงินก็ไปหานะครับ ผู้ใดบ่มีเงินก็เฮ็ดไว้บ้านเจ้าของครับ เรียกความสดชื่น นี่แหละธรรมชาติครับ ไผมีกำลังหลายก็สามารถไปท่องเที่ยวไปหยังได้ ส่วนไผบ่มีกำลังก็ลงมือครับ เริ่มต้นปลูกไว้บ้านเจ้าของ มีเวลาก็จั่งทำความสะอาดเอา มีความสุขกับโลกสีเขียวครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ